หญิงตาบอดเมื่อเธอมองเห็นคุณค่าของรักแท้ในวันที่สายเกินไป ไอรีนหญิงสาววัย 20 ปลายปลายเธอตาบอดมาตั้งแต่ยังเล็ก โลกของเธอไม่เคยมีสีสัน ไม่มีท้องฟ้าสีฟ้า ไม่มีต้นไม้สีเขียว หรือแม้แต่แสงแดดยามเช้าที่ทุกคนบอกว่าอบอุ่น แต่สำหรับเธอความอบอุ่นเดียวคือเสียงของใครบางคนที่คุ้นเคย เธอเติบโตมาในครอบครัวธรรมดา แม่ของเธอเป็นคนเงียบๆ ส่วนพ่อเสียไปตั้งแต่เธอยังไม่เข้าโรงเรียน ความเงียบในบ้านทำให้เธอรู้สึกว่าโลกนี้เหงาเกินไปสำหรับคนที่มองไม่เห็น กระทั่งวันหนึ่ง โลกที่มืดมิดก็สว่างขึ้น แม้ไม่ใช่ด้วยแสงตา แต่เป็นเพราะเสียงหัวเราะอบอุ่นของผู้ชายคนหนึ่งเจ ชายที่ไม่ได้มีความเพียบพร้อม เขาไม่ได้หล่อเหลา ไม่ได้ร่ำรวย ไม่มีรถหรู ไม่มีคำพูดหวานเลี่ยน แต่เขาเป็นคนเดียวที่อยู่กับเธอจริงๆ เจมักจะมาถึงหน้าบ้านเธอเวลาเดิมทุกเช้า พร้อมเสียงเคาะประตูสองครั้ง และประโยคเดิมที่ทำให้เธอยิ้ม เจ้าหญิงของผม พร้อมจะไปทำงานหรือยังครับ ไอรีนจะยื่นมือออกไปหาเขาเสมอ และเขาก็จะจับไว้โดยไม่ปล่อย บางวันอากาศร้อน บางวันฝนตก บางวันคนมองพวกเขาด้วยสายตาแปลกๆ แต่เจไม่เคยแสดงท่าทีรำคาญหรือเหนื่อยหน่ายเลย ถ้าฉันมองเห็นเมื่อไหร่ ฉันจะแต่งงานกับคุณทันทีเลย เธอพูดพลางหัวเราะอย่างจริงใจ เจหัวเราะเบาๆไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่บีบมือเธอแน่นขึ้นเหมือนจะบอกว่า ไม่เป็นไร ถ้าเธอมองไม่เห็นตลอดชีวิต ฉันก็จะยังอยู่ตรงนี้เสมอ มีอยู่วันหนึ่ง ไอรีนลื่นล้มหน้าร้านสะดวกซื้อ เจรีบเข้ามาประคองทันที แต่เสียงคนข้างๆหัวเราะและพูดว่า ตาบอดแล้วยังจะออกมาเดินเพ่นพ่านอีกเหรอ ไอรีนตัวสั่น เธอไม่รู้ว่าเขาพูดเล่นหรือพูดจริง เพราะคำพูดนั้นทำให้เธอเจ็บปวด แต่สิ่งที่เจทำคือหันไปเงียบๆแล้วพูดเสียงเรียบ คนที่มองเห็นก็ไม่ได้แปลว่า จะเข้าใจทุกอย่างนี่ครับ แล้วเขาก็พาเธอเดินต่อไป โดยไม่ปล่อยมือเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว จากวันนั้น ไอรีนเริ่มพูดถึงความฝันมากขึ้น เธออยากเรียนวาดภาพ อยากเห็นสีฟ้าของท้องฟ้า อยากเห็นใบหน้าของแม่ และอยากเห็นหน้าของเจคนที่เธอรัก แม้เธอไม่เคยเห็นว่าเขาหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ไอรีนรู้ว่าใบหน้าของเขาต้องอ่อนโยนกว่าผู้ชายคนไหนที่เธอเคยจินตนาการไว้แน่นอน ในวันต่อมา ไอรีนกำลังนั่งอยู่ในโรงพยาบาลตามที่หมอนัดตรวจสุขภาพตามปกติ เธอนั่งฟังเสียงนาฬิกาเดินอย่างเบื่อหน่าย หัวใจไม่ได้คาดหวังอะไรพิเศษ จนกระทั่งเสียงประตูเปิดออก พร้อมกับเสียงฝีเท้าคุ้นเคยของคุณหมอประจำตัว ไอรีนฉันมีข่าวดีจะบอก เสียงนั้นไม่เหมือนทุกครั้ง มันสั่นเล็กน้อย ราวกับคุณหมอพยายามเก็บอารมณ์บางอย่างไว้ ไอรีนขมวดคิ้วเล็กน้อย ยิ้มจางๆอย่างไม่แน่ใจ มีผู้บริจาคดวงตาคู่หนึ่งที่ตรงกับเธอพอดี เธอมีโอกาสจะมองเห็นแล้วนะ โลกของไอรีนหยุดหมุนไปชั่วขณะ เธอไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ยกมือขึ้นแตะที่เปลือกตาของตัวเอง น้ำตาของเธอไหลลงมาช้าๆ เธอฝันถึงวันนี้มานานมากแล้ว จนเธอเลิกหวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ฉันจะมองเห็นแล้วเหรอคะ เสียงเธอแผ่วเบาราวกับกลัวคำตอบ ไอรีนกุมมือตัวเองไว้แน่น การผ่าตัดถูกนัดหมายในไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เจพาเธอไปตรวจร่างกาย ตรวจเลือด ดูแลเธอทุกขั้นตอน เขาเงียบกว่าปกติ แต่ยังคงคอยอยู่ใกล้เธอเสมอ กลัวไหม เขาถามขณะพาเธอเดินออกจากโรงพยาบาลในวันที่มีฝนตกเบาๆ กลัวสิ กลัวว่าเพราะฉันมองเห็นแล้ว โลกนี้จะไม่เหมือนที่ฉันเคยจินตนาการไว้ กลัวว่าจะผิดหวัง และกลัวว่าคุณจะไม่เหมือนในฝันของฉัน เธอตอบออกมาเบาๆ เจนิ่งเงียบไปนานก่อนจะเอ่ยว่า ไม่เป็นไร ต่อให้เธอมองเห็นหรือไม่เห็น ฉันก็ยังเป็นฉัน และแล้ววันผ่าตัดก็มาถึง ในระหว่างที่ไอรีนอยู่ในห้องผ่าตัด เจยังคงรออยู่หน้าห้องผ่าตัดเสมอ เมื่อการผ่าตัดเสร็จสิ้น ไอรีนยังต้องนอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล โดยมีเจคอยดูแลไม่ห่าง แต่เมื่อใกล้วันที่จะเปิดผ้าพันตาเจกลับหายไป และในวันนี้เป็นวันที่ไอรีนจะได้เอาผ้าพันตาออก ผ้าพันตาถูกคลายออกทีละชั้น แสงจ้าสาดกระทบม่านตาครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ไอรีนหลับตาแน่นก่อนจะค่อยๆเปิดเปลือกตาออกช้าๆ ไอรีนมองเห็นทั้งแสงสีรูปทรง แต่ทุกอย่างยังคงพร่าเลือนในตอนแรก แล้วก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นทีละนิด เธอเห็นหน้าพยาบาล เห็นหน้าของคุณหมอ ใบหน้าแรกที่เธอเห็นในชีวิต เธอยกมือขึ้นแตะหน้าตัวเอง น้ำตาไหลลงมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความปิติ ฉันเห็นแล้ว ฉันมองเห็นแล้วจริงๆ เธอพึมพำออกมาซ้ำๆอย่างดีใจ โลกใบใหม่เปิดออกเบื้องหน้า เสียงเต้นของหัวใจเธอดังจนรู้สึกได้ เธอเห็นผู้คนเดินผ่าน เห็นดอกไม้ เห็นหน้าต่างกระจกสะท้อนแสงอาทิตย์ ทุกสิ่งเป็นความมหัศจรรย์ที่เธอเคยฝันไว้ แต่ท่ามกลางความยินดีนั้นกลับมีบางสิ่งที่เธอรู้สึกว่าขาดหายไป หลังออกจากโรงพยาบาล ไอรีนใช้เวลาหลายวันในการปรับตัวกับโลกใหม่ ใบหน้าผู้คน อาคาร ถนน แม้แต่แสงแดดยามเช้าก็เปลี่ยนไป อบอุ่นเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เธอมองเห็นมันจริงๆ เธอยืนมองตัวเองในกระจก พยายามทำความรู้จักตัวเองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เธอสังเกตทุกรายละเอียด ใบหน้าซีดขาว ดวงตาที่ใสขึ้นเพราะดวงตาใหม่ มองรอยยิ้มที่เธอไม่เคยรู้ว่ามันเป็นแบบไหน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอกลับไม่เคยเห็นเลยตลอดหลายวันหลังผ่าตัด เจหายไป เขาไม่โทรหา ไม่มาหา ไม่ส่งข้อความ แม้แต่คำว่ายินดีด้วยก็ไม่ปรากฏ เธอจึงตัดสินใจกลับไปที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน จุดที่เขามักพาเธอมานั่งเล่นในยามเย็น เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงมาที่นี่ อาจเพราะลึกๆเธอหวังว่าเขาจะอยู่ตรงนั้น และเขาก็อยู่จริงๆ เจนั่งอยู่บนม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ตัวเดิม เขาใส่เสื้อเชิ้ตสีเรียบกับกางเกงยีน สวมรองเท้าผ้าใบคู่เก่า และถือไม้เท้าสีดำในมือ ไอรีนหยุดยืนห่างออกไปเล็กน้อย เธอจำเขาได้ทันที แม้เขาจะยังไม่พูดอะไรกับเธอก็ตาม เขานิ่ง ไม่หันมามอง เหมือนรับรู้แต่ไม่กล้ามองตอบ คุณไอรีนพูดขึ้น เสียงของเธอแผ่วเบาแต่สั่นไหว เจหันหน้าไปทางเสียงเธอ แต่สายตานั้นกลับว่างเปล่า ตอนนี้คุณมองเห็นแล้ว คุณจะยังแต่งงานกับผมอยู่ไหม เจถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นไหว ไม่มั่นใจเหมือนแต่ก่อน ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำหยอกเย้า มีเพียงความคาดหวังเล็กน้อยที่ยังเหลืออยู่ ไอรีนนิ่ง เธอมองเขาอย่างละเอียด โครงหน้าเรียบง่าย ดวงตาที่ไม่ตอบสนองต่อแสง ใบหน้าที่เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ตอนนี้เธอกลับคิดว่าไม่เหมือนเดิมเลย เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างในตัวเองหายไป มันคือภาพฝันที่เธอเคยวาดไว้ ว่าเจจะเป็นชายหนุ่มสูงสง่า ดวงตาคมลึกยามจ้องหน้าเธอ และยิ้มละลายใจอย่างพระเอกในหนัง แต่ความจริงตรงหน้าคือ เจเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ตาบอดเหมือนกับเธอในอดีต ฉันขอโทษฉันยังไม่พร้อม คำพูดนั้นถูกเปล่งออกมาอย่างช้าๆด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา เหมือนมีเข็มหมุดพันไว้ที่ปลายลิ้น เจนิ่งไปเหมือนถูกโลกหยุดเอาไว้ ใบหน้าของเขาไม่เปลี่ยนแปลง แต่เงาของความเจ็บปวดแผ่ซ่านออกจากตัวเขาจนไอรีนรู้สึกได้ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ เขาพูดสั้นๆ พร้อมกับรอยยิ้มบางๆ และพยักหน้าให้เธอเล็กน้อย ไม่มีคำต่อว่า ไม่มีการคร่ำครวญ ไม่มีแม้แต่คำว่าเสียใจหลุดออกจากปาก ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นยืน ใช้ไม้เท้าแตะพื้นนำทางตัวเองอย่างเชื่องช้า เสียงฝีเท้าของเจค่อยๆจางหายไปในสายลมยามเย็น แต่กลับทิ้งความเงียบอันหนักอึ้งไว้ในใจของไอรีน ไอรีนยังคงยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นเนิ่นนาน สายตาเธอจับจ้องไปที่เงาร่างที่เลือนหาย ทว่าหัวใจของเธอกลับชัดเจนขึ้นมาอย่างประหลาด เจไม่ได้ต้องการให้เธอเห็นเขา เขาแค่อยากให้เธอเห็นโลกและเป็นอิสระ ในคืนนั้นไอรีนไม่อาจข่มตาหลับได้ เธอนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง มองไฟถนน มองผู้คนเดินผ่าน มองแสงไฟในร้านสะดวกซื้อ มองโลกที่เธอใฝ่ฝันมาตลอด แต่เธอกลับไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย เธอเคยเชื่อว่าเมื่อเธอมองเห็นแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ไม่มีใครบอกเธอเลยว่าการมองเห็นบางครั้งก็เจ็บยิ่งกว่าความมืด และในเช้าวันต่อมามีจดหมายหนึ่งฉบับวางอยู่หน้าประตูบ้านของเธอ ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีตราประทับ ไม่มีแม้แต่ข้อความด้านนอก แต่เธอรู้ทันทีว่าเป็นของเจ มือของไอรีนสั่นเล็กน้อยขณะเปิดซองจดหมายนั้น ถึงเธอคนที่ฉันรักเสมอ ขอโทษที่ฉันไม่ได้บอกความจริงตั้งแต่แรก ขอโทษที่ฉันไม่กล้าเผชิญหน้ากับแววตาของเธอหลังจากที่เธอมองเห็นแล้ว ขอโทษที่ฉันรักเธอมากจนยอมแลกทุกอย่าง เพื่อให้เธอมีโอกาสได้มองเห็น ดวงตาที่เธอใช้มองโลกอยู่ตอนนี้คือของฉันเอง ฉันยินดีมอบมันให้เธอโดยไม่ลังเล เพราะฉันอยากให้เธอได้เห็นสิ่งที่สวยงาม อยากให้เธอได้เห็นท้องฟ้าตอนเช้า สีของสายรุ้งหลังฝน และที่สำคัญ ฉันอยากให้เธอเห็นรอยยิ้มของตัวเองเวลาที่เธอมีความสุข ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่ผู้ชายในฝันของเธอ ฉันไม่หล่อ ไม่ร่ำรวย และตอนนี้ฉันก็มองไม่เห็นแล้ว แต่ฉันก็ยังรักเธอเหมือนเดิม เหมือนตอนที่เรายังเดินด้วยกันในความมืด ได้โปรดช่วยดูแลตาของฉันให้ดีด้วยนะ จากผู้ชายคนหนึ่งที่เคยเป็นแสงเดียวในโลกของเธอ ไอรีนนิ่ง น้ำตาร่วงลงมาทีละหยดทีละหยด เธอไม่รู้ว่ากำลังร้องไห้เพราะอะไร เพราะรู้สึกผิดที่ทิ้งเขาไว้ข้างหลัง หรือเพราะเพิ่งตระหนักว่าเธอได้เห็นทุกอย่าง แต่กลับไม่เคยมองเขาให้ลึกพอ เธอรีบวิ่งออกจากบ้าน วิ่งไปตามถนนที่เขาเคยจูงมือเธอเดินผ่าน เธออยากตะโกน อยากกอดเขา อยากพูดว่า ฉันยังรักคุณ ฉันขอโทษ คุณกลับมาเถอะ แต่ทุกอย่างกลับเงียบงัน ไม่มีใคร ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงไม้เท้ากระทบพื้น มีเพียงเสียงสะอื้นของเธอที่หลอมรวมกับสายลมในยามเช้า แม้โลกใบนี้จะสว่างไสวขึ้น แม้จะมีผู้คนมากมายยิ้มให้เธอ ชื่นชมเธอ แต่ในใจของไอรีนกลับมืดมนยิ่งกว่าเดิม เธอได้ยินทุกคำชื่นชม แต่ไม่รู้จะตอบอย่างไร เธอไม่รู้ว่าควรดีใจไหมที่เธอได้มองเห็น เพราะเธอรู้สึกถึงเพียงความว่างเปล่าในทุกครั้งที่หลับตาลง เจเคยบอกเธอว่า ไม่เป็นไรนะ ถึงเธอจะมองไม่เห็น ฉันก็จะเป็นดวงตาให้เธอเอง ตอนนั้นเธอยิ้มรับ ไม่เคยคิดมากอะไร แต่ในตอนนี้เธอรู้แล้วว่า มันคือคำมั่นสัญญาของคนที่พร้อมจะมองโลกแทนเธอ แม้ตอนนี้ตัวเขาเองจะไม่ได้เห็นอะไรเลยก็ตาม ไอรีนยังคงกลับไปที่สวนเดิมทุกเย็น ต้นไม้ยังอยู่ ม้านั่งยังอยู่ เสียงนกเสียงลมยังเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีอีกแล้วคือเจ เธอนั่งลงตรงจุดที่เคยนั่งกับเจ หลับตาลงแล้วพยายามนึกภาพวันเก่าๆ วันแรกที่เจสอนให้เธอเดินข้ามถนน วันที่เขาเล่าให้เธอฟังว่าท้องฟ้าสีอะไร วันที่เขาปล่อยให้เธอสัมผัสใบหน้าของเขา พร้อมบอกว่า จำไว้นะ ต่อให้ในวันหนึ่ง เธอจะมองเห็นก็อย่าลืมว่าฉันเคยอยู่ตรงนี้กับเธอ ตอนนั้นเธอยังไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เธอกลับร้องไห้ออกมา เธอเคยคิดว่าโลกนี้โหดร้ายกับคนตาบอด แต่ความจริงแล้วโลกมันโหดร้ายกับคนที่ลืมคุณค่าของหัวใจต่างหาก เพราะการมองเห็นไม่ได้แปลว่าจะทำให้เข้าใจอะไรมากขึ้น บางครั้งคนที่ตาบอด กลับมองเห็นหัวใจของผู้คนได้ชัดเจนกว่าคนที่มองเห็นเสียอีก บางครั้งสิ่งที่เรามองเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เราควรค่าแก่การมอง และในบางครั้ง คนที่เรามองข้ามไป ก็อาจเป็นคนที่มองเห็นเราชัดเจนที่สุด เพราะคุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เขาเป็นอย่างไรเมื่อเรามองเห็น แต่คือเขาเป็นใคร ตอนที่เรามองไม่เห็นต่างหาก